ยูสวัสดีครับยูโต้เช่นเคยวันนี้เราเป็นในเกม Home Sweet Home Survive กันนะ มาเล่นเซอร์บ้าง ครั้งแรกอะที่เล่นเซอร์หลังจากที่มันเปิด Open Beta เนี่ย
รับคลิปสอนรอบสองนะฮะ เออ
เฮ้ย นี่มันเปิดฮาเลมนะเนี่ยเราอะ หญิงสามคนผู้ชายหนึ่งคนว่ะ
เอาว่ะ มึงเล่นมีด
ภารกิจ
sniper เหรอวะเพื่อน
อะกูเล่นมีดบิน
มีด sniper
ครบ
กูเป็นมีดบินเว้ยไม่ใช่ทนาย
5 ดาวต้องมาแล้วจังหวะนี้
แต่มันมี lag เหมือนกันนะหลายช่วงเลยนะ frame rate drop
ตีได้เลย 5 ดาว ดู
น้องน้ำ
เอาว่า map เดียว
เอาเบเดอ
ดีแล้วไม่ได้ map โรงพยาบาลเล่นจนเบื่อโรงพยาบาลอะ map แมวมันอะ
อ่ะโอเค เอาทูเล่น
Energy Drink ครับ แนะนำก็คือให้
ก็ซื้อของได้คือเอ้ยกล่องพิธีกล่องพิธีด้านหลัง
เอาของอะออกจากกอก โอ้ยโอ้ยโอ้ย lag lag เฮ้ย Energy Drink สองอัน เดี๋ยวเปิดกล่องนี้ก่อนเอาฟาร์มของก่อน เดี๋ยวเราเก็บของก็จะกรอกครับ แล้วโยนทิ้ง เพราะว่ากล่องมันจะสามารถรีใหม่ได้อ๋อกด F เพื่อ ping hunter นี่ กูเพิ่งรู้เนี่ย
กล่องพิธีมี skill check ไหม
spacebar กดกดไม่มี skill check Q Q
บอลลอด
E
ต้องกดให้โดนสีเขียวใช่ไหม
โอเค
ใช่ถูกต้อง แต่มุมล็อกมุมกล้องมันล็อกกันนะ ตะปูสังคาวานอน
โอเคเอาไปปัก
ครับ
แต่ต้องไอ้นี่ทูบก่อน
ต้องมีทูบก่อน ปิงเลยใช่ไหม เอ้ยยาสวยดิ มาดูเลย
แล้วมันมาแล้ว
ความจริงอ่ะ คนเรามันหน้าด้านเว้ย ความหน้าด้านของไม่ตาย
เน็ตไปเร็ว
กูเห็นบางทีมันก็โดนสีขาว
สีขึ้น
Specter หมด จริงๆมันไม่ควรวิ่งกันเนี่ย แต่กูไม่ชอบช้า มันเดินแบบมันช้าไป
บางทีมันโดนสีขาวกูเห็นมันก็ได้อะมันคืออะไรวะ
อะไรนะ
เมื่อกี้กูเห็นบางทีมันกดโดนสีขาวมันก็ได้อะ
ได้ดิ สีเขียวคือเคส
เอาไหนบอกต้องโดน
skill check เอ้ยมันมีพี่อ้ำพิธีแล้ว
ก็คือมันก็คือ skill check ธรรมดาเหมือนเอสบายใช่ไหม
ถูกต้อง ไม่ได้กดจ้ากว่าแค่นั้นเอง
เรา ทำนี้
ปากไป
ทยปัสสะนาภกัสจะสเพทวาปิศาจยวะอารวกาธาโต
ช่วยกูหน่อย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คัตถังทรปตังทิสวาสพยขาปลายันติสักสะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอารวกสาทุสาวุธังโวมนัสสะพยนาวุธัง
ชิตาเมโปงรวยชิตาเมโปงรวย
เวเทสวะสะยันติมหา
เฮ้ยเดี๋ยวร้านค้า
ปาธนาภกัสจะสเพทวาปิศาจยวะอารวกา
มุมกล้องล็อกใช่ไหม
เออเดี๋ยวไม่เห็นนี่หว่า
ล็อกอ้าวเฮ้ยมันไอ้นี่นี่หว่ามันมีตะปูปักกันนี่หว่าเอ้ยกดอะไรโดนแชทปะเนี่ย
เดี๋ยวนี้
พิมพ์ตัว A แล้วส่งไป
โอ้ย โอ้ยออกแชทไม่ได้
กด enter กด enter
ดแล้วไม่หายออกแชทไม่ได้
โดนจ้วงรัวๆฮะช็อตนี้ ลอง tab ลองอะไรดูดิ ESC tab นี่อะไรลองให้หมด
ESC แล้ว
ตัว T ตัวอะไรก็ว่าไป
เคมกาก
ลองหาดิ โอเค
ไอ้ยา
อ่า
อุ้ย
แอปหนึ่งนะ กูกด Survivor ยังไง
กดปรับแต่ง
ตรงไหน อ๋อ โอเค โอเค
จะเปลี่ยนตัวใช่ปะล่ะ
โอเค กูเช็คเฉยๆ โอเค โอเคสีม่วง
ตัวอะไรเด็กแว้นอะนะ
เออเนี่ย ไอตัวที่ต่อย hunter ตรงเนี้ย
เขาเรียก Specter นะเกมนี้ไม่ได้เรียก Hunt นะ
โอเคโอเค
บอกไว้ก่อน
Specter
แต่เราจะเรียก Hunter แหละเพราะเราชินอย่างนี้ อุ้ยเขตที่จ้า เปิดประตูไว้รอเลยอย่าเพิ่งปิดเอาประตูไว้จุกดีกว่า
กดอะไรมา อะไรมา item
กด spacebar spacebar
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่เห็นกูเหมือนมันไม่เห็นกู
สกิ อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยมันไม่เห็นกูไม่เห็นกู
อยู่ไหน
กูจุกกูจุก
อ้าวโอเคกด F เพื่อ
จุกกูจุก
ping hunter นะกด F เพื่อ ping hunter นะ
กูจุก
ping ให้หน่อย
กูจุก เอ้ย
Q E
รู้จัก step นั่งจุกเปล่าครับ
Q กด ping ให้หน่อยว่าอยู่ไหน
โอ้ชิบหายละ วิ่งละกูไม่อยู่ละ กูขอโทษ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ping ดิ
โอเคไม่มีไม่มีไม่อ้าว
กด F อะ
มันไม่เห็นกูแล้วกูก็ไม่เห็นมันไม่มันเห็นกู
<laughs>
ไม่ปล่อยกูไปไม่ เอาไงวะ
เอ้ยใครลากใส่กู
เอามีดบินไปแดกเฮ้ยช่วยกูหน่อย stamina หมด
บินบินไม่โดนด้วยสเกตไป
ตับตับตับ4 คูณ 100 4คูณ 100 4 คูณ
แทงง่ายแทงง่าย
100
อ้าวสเกตไล่วิ่งเดียวกันสเกต
น้ำมันหมด
สวยไป
smoke smoke วิ่งวิ่งวิ่ง smoke แล้ว
สมองแล้วสมองแล้วสมองแล้วแผ่นแล้วแผ่นแล้ว
smoke smoke
สมองด้วยสมองด้วยสมองด้วยสมองเอกสมองเอกสมองเอก
smoke
แผ่นแล้วแผ่นแล้วใครไม่แผ่นวะ
smoke หมดแล้ว smoke หมด
สมองเหมือนกันสเกตมาเจอกูไปเลยไปเลยไปเลย
โอเคโอเค กูเจ็บกูเจ็บ item heal เป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไง item heal
ไป แล้ว เขียนพี่จา
โอเค
เอาไปก่อนหนึ่งหมัดดิพ่อนม
stamina ไม่หมดหมดโคตรเร็วอะ
มุดต่อ
stamina
ต้องหาไอ้นี่หายา เอ้ยเจอยาเอ้ยเจอนี่โอ้ย ไปกินไม่ต้องโอ้ยลงน้ำแย่แล้ว
ติด
ในน้ำโคตรช้าเลย
กลางสาย
กูหลุดกูหลุดกูหลุด
กลางสายสินกลางสายสิญเร็ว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 
เสียงอะไรวะ เอ้ ยจะเป็นเตอร์หมด
เรียบร้อยกลางสายสิญเสร็จ
ไปแล้วไปแล้วเจอกัน
เฮ้ย มี sniper ไม่โดน <laughs> กูโดนกูโดน
<laughs>
ขอไปละไม่ไหว
กด V นะเพื่อกดสติ๊กเกอร์ ได้พายันมา
จะตาย โคตรไอ้นี่เลย
กูก็จะตายเหมือนกันโรตี อีกสองทีตายต้องหาเข็มต้องหาเข็มยาไม่งั้นฮิวไม่ได้
เราให้เพื่อนฮิวได้ไหมเฮ้ยเสียงสเปกเตอร์
ไม่ได้ไม่ได้หาเข็มยา
เสียงแห่
สเปกเตอร์
เสียงแห่คือสเปกเตอร์ใช่ไหม
ใช่ มันมาปะ หยิบขอหยิบไม้เยี่ยวก่อน
เอาไม้มานี่
โอ้ยกดผิด วิแรกอู frame rate drop จัดๆอะ อะไรสีม่วงวะเป็นสีม่วงคืออะไร
กล่องพิธีแล้วเข้ากล่องพิธี
เอ้ยเข็มฉีดยาไปไหนหมดอ่ะใครเอาเข็มฉีดยาไปอ่ะ ทำไมตอนแรกกูเห็นเข็มฉีดยาแบบนี้ไม่ใช่หรอ
ปูได้ตะปูมา
ไปปักเลยปักหรือยังวะนั่นปักแล้วมั้ง
เดี๋ยวกูปักริมน้ำเนี่ย
กูถือมีดแล้วเอ้ยกูถือได้นี่ละของละมีของมีคม มันอยู่ไหนวะ
พุทธยปปาทนะภกาสจัสเพทวาปิศาจยวะ
สวดได้ละสวดดูสวดดู
กูแอบก่อน
อารวากาธาโยปิยะขัดขังตลปตังทิสวาสพยขาปลายันติสักสะวชิราวุธังเวสวรรณสักคตาวุธังอลวกสาตุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธัง
Q Q E มาหลังกูแตก Q Q E
ขอเข็ม
เวทิสวาสพยขาปลายันตินมพุทธยปปาทนะภกาสจั
ขอเข็มขอเข็ม ขอเข็มให้พี่เถอะ
ขอด้วยนะ
สเพทวาปิศาจยวะอารวากาธาโยปิยะขัดขังตลปตังทิสวาสพยขาปลายันติสัก
โอ้โหสายสิญจน์ อะไร
A
สะวชิราวุธังเวสวรรณสักคตาวุธังอลวกสาตุสาวุธังยมนัสสะน
Q Q
ไม่วางที่นี่ไม่ได้อ๋อมีสายสิญจน์อยู่แล้ว
ยนาวุธังเวทิสวาสพยขาปลายันตินมพุทธยปปาทนะภกาสจัสเพทวาปิศาจยวะอารวากาธา
อืม
กู save ตัวเองเต็มที่อะตอนเนี้ย
โยปิยะขัดขังตลปตังทิสวาสพยขา
เหมือนกันเหมือนกัน
กูจะตาย
ปลายันติสักสะวชิราวุธังเวสวรรณสักคตาวุธังอลวกสาตุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเวทิสวาสพยขาปลายันตินมพุทธยปปาทนะภกาสจัสเพทวาปิศาจยวะอารวากาธาโยปิยะขัดขังตลปตังทิสวาสพยขาปลายันติสักสะวชิราวุธัง
ถึงสายสิญจน์ไว้หมดละสวดเลย ให้สวดสามว่ะโคตรเอา สวดได้สามทีตอนนี้
ของกูสวดสองอ่ะ
เวสวรรณสักคตาวุธังอลวกสาตุสาวุธังยมนัสสะนย
ของกูสวดหนึ่งเฮ้ยเฮ้ย
กดผิด
พุทธยปปาทนะภกาสจั
สวดกันละ
อะไรวะ
อยากจะสวด 99ไว้ก่อนอ่ะ
สเพทวาปิศาจยวะอารวากาธาโยปิยะขัดขังตลปตังทิสวาสพยขาปลา
สวดเสร็จเลยสวดเสร็จเลย
ได้
ยันติสักสะวชิราวุธังเวสวรรณสักคตาวุธังอลวกสาตุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเวทิสวาสพยขาปลา
ได้เกส skill check ครับ ปักไปก่อนหนึ่งนัดของพ่อนมยังไง
โอเคโอเค เฮ้ยทำไมเสียงเหมือนอยู่แถวกูวะ
อยู่แถวกูเหมือนกันเนี่ยแหละกูก็ได้ยินอยู่
เสียงเหมือนอยู่แถวกูเลยวะกูเสียวกูไม่กล้าสวดต่อเนี่ยกูอยู่คนเดียวโดนตีเดียวร่วงเนี่ย
พุทธยปปาทนะภกาสจัสเพทวาปิศาจยวะอารวากาธาโยปิยะขัดขังตลปตังทิสวาสพยขาปลายันติสักสะวชิราวุธังเวสวรรณสักคตาวุธังอลวกสาตุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุ
ตรงนี้ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เมทิสวาสัพพยคาปลายันตินโมพุทธยะปปาทนาภกัสจะสพเพทวาปิศาจวะอารวะ
มันหายไปไหนวะ หลุดเหรอ ไม่ได้หลุดนี่หว่า
ไม่รู้
กาตาโยปิยะคัตถังทรปตังทิสวาสัพพยคาปลายันติสักสะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอารวะกสาตุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเมทิสวาสัพพ
กดแท็บได้นะกดแท็บมาดูเห มือนไอ้เรนโบว์
สวดหน่อยช่วยสวดหน่อยช่วยสวดหน่อยเพื่อน
ยคาปลายันตินโมพุทธยะปปาทนาภกัสจะสพเพทวาปิศาจวะอารวะกาตาโยปิยะคัตถังทรปตังทิสวาสัพพยคาปลายันติสักสะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธัง
ยังไงไม่มีนะสวด
ทำไมมันหายไปไหนวะ
อารวะกสาตุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเมทิสวาสัพพยคาปลายันตินโมพุทธยะป
เฮ้ยมันไม่ดีอะเนี่ย บั๊กเหรอ
เสียงมันแถวๆกูอะ
ปาทนาภกัสจะสพเพทวาปิศาจวะอารวะกาตาโยปิ
แต่กูสวดแบบไม่สนโลก
พวกกูก็สวดแบบไม่สนโลกเหมือนกัน
ยะคัตถังทรปตังทิสวาสัพพยคาปลายันติสักสะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอารวะกสาตุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเมทิสวาสัพพยคาปลายันตินโมพุทธยะ
ไม่สนโลกโลกไม่ต้องสนกูกูอยู่คนเดียวทำไม
เกสรัวๆฮะ skill เดทบายผม
ปปาทนาภกัสจะสพเพ
ไป
กลับมาละ
ทวาปิศาจวะอารวะ
อีกหนึ่งบาทเดี๋ยวพ่อนมตีไก่เราเข้าไปในหัว
จบเกมแล้วจบเกมได้
เหลือส่วนหนึ่งเหลือส่วนหนึ่งเหลือส่วนหนึ่งส่วนจะยัง
ตรงกูสวดอยู่
ได้จะยาไหม หัวในไกด์ สายสิญ
เตรียมพร้อมค่าเตรียมพร้อมค่า
มันหายไปไหนไม่รู้นะ
เรียบร้อยละ
ด่านนี้มันไม่มีไอ้เนี่ยดิ
ตัวเซต จบพิธีกันละ
ด่านนี้มันไม่มีตู้โทรศัพท์อ่ะดิไม่มีตู้โทรศัพท์ว่าไปอย่างมันไม่มีดิ เอ้ยเราเลือดเราได้รับการฮิวด้วยสกิ
สวยดิรอเลยกูอยู่กับผู้หญิงสองคนตอนนี้
เห็นแล้วแล้วกูอยู่ข้างบนพวกมึงอะ
เอาเว้ย เอามีดเฮ้ยนี่เอาคาตานะมานี่
มันอยู่ไหนวะ เอ้ยมันไปไหนของมันอ่ะมันแอบปะเนี่ย
สนับมือ นี่แหละเจอสนับมือกู ออกประตูอะไรก็ได้
หาดิหาดิหาดิอยากล่ามันไส้อ่ะกูโดนยำแกมาสองรอบแล้วเนี่ย เอ๊ะ
หรือมันอยู่ในน้ำวะ
เออเช็คดิกูเช็คน้ำแป๊บ โอ้ลงน้ำมันเจ็บอีกเหรอ
เฮ้ยระวังระวัง
ไม่เป็นไร
ถ้ามันไอ้นี่ตอนอยู่คนเดียวนี่จบเลยนะ
ไม่แบบไม่มีโนวัน
ไม่ถ้ามันไอ้นี่แทงมึงอะ ตอนนี้ไม่มีใครน่าจะมาชุบเพื่อนหรอกตอนเนี้ย
มันไม่ได้อยู่ในน้ำเลยเว้ย น่าจะบั๊กหายไปแล้วล่ะ
ไม่รู้ว่ะ
ออกเถอะออกเถอะ ออกรอบแรกว่ะเล่นเล่นเล่นโคเบ
ได้ ประตูอยู่ไหนวะกูไม่เห็นประตู
เล่นกับเบต้ากูไม่เคยรอดนะโคเบต้าไม่เคยรอดโคเบต้ารอดว่ะเย็ดเก้เอาเรื่อง
เฮ้ยโอ้ยกูตกใจเห็นแดงๆ
นี่ไงขอตีหน่อยเด็กดื้อสกิเด็กดื้อขอตีหน่อย
ตีไหม สักหมัดสักหมัดไหม
เฮ้ยประตูหมดแล้วว่ะมึงออกไปไกลก็ได้เดี๋ยวกูอยู่เอง พอดีแบบผิวตีนวัยรุ่นนะครับ
ไปแล้วเว้ย
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวกูอยู่เอง
เอาว่ะเกมแรกก็รอดแล้ว
โอ้ผีมันกากอะครับ ประตูอยู่ไหนวะ
เอ๊ะ ตอนต้นเกมร้องยั่งหมาพวกเราเนี่ย
<laughs> ผีอยู่ไหนอะครับผีอยู่ไหนอะครับติ่มจังเลยอะครับ
ปรากฏผีมาจ้วงมึงตาย
ไม่จ้วงหรอกเว้ยเอี่ยกูคนไทยนะ เดี๋ยวพลัง
โอเค
ดีเด้ ไปแล้วเจอกัน รอดครั้งแรกจ้า
เต้นครั้งแรกรอดเลยเย่เย่
ผีหลุดแน่ๆว่ะดูทรงอะ
น่าจะใช่
คุณอยู่อะไร อ๋อเคยบอกคุณสังเกตการ หนีสำเร็จเย้
อ๋อเออกูใช้เป็นภาษาอังกฤษอยู่นี่หว่า
ดูอัพไหมไม่อัพอ่ะ โอ้ยสองคนนั้นอ๋อผีเวลสองก็ว่าอยู่
แป๊บนึงนะเหมือนกูค้าง
เอาเหรอ ก็แต่นี้จบไปก่อนแล้วกันนะผมนะถ้าชอบเลยกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเจ๊ว่าคลิปใหม่นะไปละบ๊ายบาย